ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรืองสองพันสิบห้านะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับตอนนี้ก็จะมี ที เอส สองสองหนึ่งศูนย์ ที แอล สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็ ที แอล สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็ตัวนี้ ที แอล สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ แต่ตัวนี้ยุบนะครับ ยุบ ให้เหลือความแคบหนึ่งเมตรสิบเซนนะครับพร้อมโครงกันอ้อยตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทระบบหางธรรมดาเป็น power นะครับ ตัวพวกนี้ก็จะอยู่ที่แสนกว่าบาทขึ้นนะครับ ที แอล สองห้าศูนย์ศูนย์ ที แอล สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็ไซส์เล็กราคา หกหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่นห้าพัน แปดหมื่นห้าพัน แล้วแต่ รุ่นแล้วแต่กำลังด้วยนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับเรื่องรถไถพร้อมอะไหล่นะครับ ติดต่อผมนะครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับ